ไม่ค่อยตรงกลางดี เพราะว่านึกว่าเบรกมันจะไปไกลกว่านี้มันสั้นลงมากเลย แต่ก็ดีอ่ะ คนไม่ขยับด้วย
เคยมีเหตุการณ์ครับที่ออกข่าวออกกันเนาะที่ มีผู้หญิงขับรถมาเพียงลำพังแล้วก็มีโจรเนี่ยแอบอยู่แต่ทีนี้เนี่ยมันแอบมาจี้ขึ้นไปบนรถนะครับเราสามารถขึ้นไปได้ทั้งที่สมมติมีคนแอบอยู่ด้านหลังนะเห็นนะมันก็เปิดไม่ได้นี่คือฟังก์ชันที่มีนะสำหรับตัว Everest ดูครับเป็นไง 2024 การจัดวางของห้องเครื่องของเราเนี่ย ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะมีทั้งโซนร้อนแล้วก็โซนเย็นแบ่งซ้ายขวาเลยครับสวัสดีครับเจออีกแล้วนะครับกับผมไอซ์ภาณุนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมครับว่าเจ้าตัวข้างๆผมนี่เลยนะเป็นรุ่น Everest Wildtrak ราคาอยู่ที่ 1,922,000 บาทแต่งออกมาแล้วเนี่ยจะหล่อเหลาแค่ไหนครับทรงวัยรุ่นดูไบทรงสเต็ปเขาเรียกว่าโหลด 2 นิ้วนะครับเปลี่ยนเบรกเป็นเบรกพานาเมล่าหรือเบรก Brembo เนี่ยมันจะหล่อเหลาแค่ไหนนะผมมีที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับใครที่สนใจรายละเอียดสามารถทักมาหาผมได้แต่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง ผมพามาชมก่อนครับว่าเจ้าตัวเอเวอเรสต์ของเราเนี่ย ไอข้างในตัวภายใต้ของฝากระโปรงเนี่ยห้องเครื่องของเราเนี่ยหรือสมองกลของเราเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับนี่เปิดฝากระโปรงนะฮะก็เริ่มนี่เปิดจากด้านซ้ายเลยนะครับสำหรับตัว 2024 ขึ้นไปก็ต้องเปิดมาจากด้านซ้ายนั่นเองนะครับวิธีการเปิดครับง่ายๆยกขึ้นแบบนี้เลยนะฮะยกขึ้นแบบนี้แล้วใช้นิ้วครับผลักไปทางด้านซ้ายแบบนี้ชวบ ผลักไปปุ๊บแล้วก็เอาก้านครับเหล็กตรงนี้ขึ้นมาค้ำแบบนี้ชวบ ดูครับเป็นไง 2024 การจัดวางของห้องเครื่องของเราเนี่ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะมีทั้งโซนร้อนแล้วก็โซนเย็นแบ่งซ้ายขวาเลยครับแต่มาดูนะมาดูตัว 2017 หน่อยนะ 2017 2016 เนี่ยนะครับเห็นไหมห้องเครื่องสายพานมู่เล่สายพานอะไรเนี่ยมันก็จะติดกันนะครับทำให้มันดึงพละกำลังของเครื่องยนต์เยอะมากแต่ตรงนี้ครับเราเปลี่ยนใหม่หมดยกเซตใหม่ให้หมดเปลี่ยนใหม่ให้หมดครับออกแบบมาใหม่หมดนี่มาดูกันเลย เริ่มจากซ้ายไปขวากันเลยนะครับพี่ๆโอเคนี่ครับเป็นน้ำยาพักน้ำนั่นเองหรือน้ำยาหล่อเย็นนะจะมีมิลและแม็กบอกอยู่ตอนนี้นะครับออกจากรถใหม่ต้องอยู่ที่แม็กเท่านั้นนะครับตัวตรงนี้ครับที่ใส่น้ำปั่นน้ำฝนนะสามารถใส่น้ำเปล่าได้เต็มเลยแต่ไม่แนะนำครับที่จะไปผสมพวกสไลด์อะไรพวกนี้นะ มันจะทำให้ยางของตัว ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเสื่อมเสียได้นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาครับตัวนี้เป็นกรองอากาศนี่ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะลมจะเข้าไปตรงนี้ฟึ่มตัวนี้ครับเป็น Electric Brake แบบ Booster นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองนะมันจะทำงานคู่กับพวก Adaptive Cruise Control ฮะที่มันสามารถวิ่งเองหยุดเองรักษาระดับจากรถคันข้างหน้าให้เองนะครับเพราะคันนี้เนี่ยมันจะมีสมองกลอยู่ในตัว Electric Booster นะเพื่อที่ทำงานเชื่อมต่อกันนะครับผมตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาโอเคต่อมาครับตัวนี้เลย นะเป็นเขาเรียกว่าใจกลางของห้องเครื่องนะครับเป็นห้องเครื่องเครื่องเขาให้พละกำลังอยู่ที่210แรงม้านะครับแล้วก็500 torque หรือ500นิวตันเมตรนั่นเองนะครับตัวนี้ครับเป็นแรงบิดนะแล้วก็ สังเกตครับบุโฟมเข้าไปนะเป็นลักษณะนี้เลยนะทำให้ความร้อนเนี่ยมันจะอยู่ในห้องเครื่องแต่มันจะไม่กระจายไปส่วนต่างๆของห้องเครื่องนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นท่ออินเตอร์ใหญ่มากนะใหญ่มากแล้วก็ไดชาร์จเนี่ยโอ้ยใหญ่มากนะมีพละกำลังอยู่ที่250ดูโซนเย็นบ้างดีกว่า โซนร้อนผ่านไปเรียบร้อยแล้วมาดูโซนเย็นนะตรงนี้ครับเป็นแบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่ AGM นะให้พละกำลังอยู่ที่12โวลต์หรือ80แอมป์นั่นเองนะลูกใหญ่มากๆครับและข้างในครับมีโครงกิจด้วยโครงกิจคืออะไรครับโครงกิจก็คือเวลาเราไปออฟโรดนะมันจะไม่ให้เจลหรือไอตัวน้ำเนี่ยที่อยู่ข้างในแบตเตอรี่เนี่ยกระเฉาะออกมาโดนห้องเครื่อง มันสามารถที่จะอยู่ข้างในเครื่องแบบนี้ได้เลยนะต่อให้รถเอียงไปมากแค่ไหนก็ตามนะครับอ่ะตรงนี้เป็นท่อแอร์นะฮะเป็นท่อแอร์นะจับได้นะครับก็เวลาเราสตาร์ทเครื่องท่อแอร์หรือรถเอเวอเรสต์เนี่ยจะเย็นเร็วมากๆเพราะอะไรฮะเห็นไหมห้องเครื่องอยู่ไกลมากส่วนแอร์เนี่ยแยกออกมาเป็นโซนเย็นนั่นเองนะครับผมให้ดูนี่ตรงนี้นะฮะ มันจะไม่มีสายพานมูเล่หรือสายพานเนี่ยที่มาจะมาละกำลังของตัวเครื่องยนต์อีกต่อไปนะเพราะมันทำงานผ่านตัว relay นั่นเองนะครับเป็นไงห้องเครื่อง อธิบายใช้งานง่ายๆแบบนี้นะเวลาสมมติว่าพี่ผู้หญิงเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องมาดูห้องเครื่องอีกต่อไปไม่ต้องมาเปิดฝากระโปรงเองแล้วนะเรามีแอปพลิเคชัน Ford Pass นะดูในนั้นได้เลยมีอะไรขึ้นเตือนหรือมีอะไรผิดปกติมันสามารถขึ้นบนในแอปได้เลยนะครับพี่ผู้ชายก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้คือเบื้องต้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ครับห้องเครื่องเราจบลงแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าการแต่งของเจ้า Everest Wildtrak เนี่ยมันจะหล่อแค่ไหนนะครับวิธีการปิดก็นี่ เอาขึ้นไปแล้วก็วางให้ตรงล็อกนะครับและเวลาตรงนี้ครับแนะนำครับประมาณคืบหนึ่งทิ้งลงไปได้เลย ไม่แนะนำให้วางไปแล้วกดนะเดี๋ยวข้อเหล็กตรงนี้เนี่ยมันจะเสื่อมเสียได้นั่นเองนะครับโอเคเป็นไงครับนี่ รูปหน้าภายนอกของเรานะครับหล่อเหลามากนะภายในเขาเรียกว่าเอาอยู่แล้วมาดูภายนอกกันดีกว่านะนี่เริ่มจากไฟ C-clamp ไฟ C-clamp ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นไฟเขาเรียกว่าส่องสว่างตอนกลางวันให้มาให้ด้วย นี่เห็นนะฟึบเวลาวิ่งกลางวันเนี่ยมันก็จะมี ไฟแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทีเด็ดของเขาเลยเนี่ยคือไฟ Matrix LED สำหรับตัวท็อปนะฮะ เป็นไฟลูกแก้ว 2 อันตรงนี้นะ อันนี้เป็นไฟต่ำส่วนอันนี้เป็นไฟสูง เวลาเรากดทิปไฟหรือไฟขอทางเนี่ยไฟสูงจะทำงาน ระหว่างวันไฟตัวนี้จะขึ้นนะ แต่เวลาตรงนี้เนี่ยข้อดียังไงนะครับ เวลาเราวิ่งไปกลางคืนถูกไหมฮะวิ่งไปกลางคืนแบบแสงน้อยแบบไม่มีแสงเลยนะ แสงมืดเลยเนี่ย มันจะเปิดไฟสูงให้ออโต้ แต่ถ้ามีรถนะครับมันตรวจจับเห็นรถวิ่งสวนมาเนี่ย มันจะลดแสงแยงตาคันข้างหน้าให้ ไม่ได้ดับไฟสูงนะ แต่ลดแสงแยงตาเพื่อไม่ไปรบกวนคันข้างหน้านั่นเองนะครับ และคันนี้เนี่ยเวลาเราวิ่งความเร็วสัก 40 60 มันก็จะเปิดไฟสูงอะไรเนี่ยปกติ แต่ทีนี้เนี่ยเวลามันวิ่งไปสักพักเนี่ยมันจะรวมแสงของตัวเองนะฮะ แล้วเราวิ่งความเร็วที่ 120 103 106 เนี่ย มันก็จะวิ่งผ่านไปไกลมากขึ้นเท่านั้นเองนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟที่ชาญฉลาดมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวไฟ Matrix LED ของ Everest Wildtrak ของเรานะครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยนะ มันก็จะเปิดไฟติด แต่ถ้าเราพวงมาลัยอยู่ตรงกลางมันก็จะไม่ติดนะ แต่ถ้าหมุนไปทางด้านซ้าย ดวงไฟด้านซ้ายก็จะติดนั่นเองนะครับ นี่นะครับเป็นไฟ Matrix LED ที่ชาญฉลาดมากๆเลยนะฮะ โอเค อ่ะ ต่อมาครับนี่ ลักษณะตัวหนังสือ Wildtrak นะ นี่ติดมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับผม กระจังหน้าครับ กระจังหน้าครับ เปลี่ยนใหม่ครับ เป็น FORD สีดำเงาแบบนี้ ดู luxury ขึ้น ดูหรูขึ้นนะ เพื่อให้ match กับตัวสี wrap สีเทาแลมโบของเรานั่นเองนะ นี่อย่างจ้าบกันเลยทีเดียวนะ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยถ้าเราไม่ติดกันชนไปเนี่ยหรือสเกิร์ตเนี่ยมันจะดูโล้นๆหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ พี่ชัยครับ FC จาก นครปฐมนะ ได้ทำการที่บอก เอ้ย น้องไอซ์จัดให้หน่อย เป็นสเกิร์ตทรงวิกเตอร์แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นสีดำเงา ตัดกับตัวสีรถสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะ เขียนตัวหนังสือวิกเตอร์โอ้โหจ้าบกันเหลือเกินนะ และ built-in นะเซนเซอร์ให้เรียบร้อยนะสำหรับตัวสเกิร์ตตัวนี้นะ มี 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด แล้วก็ด้านข้างรวมเป็น 6 จุดนั่นเองนะ มีทั้งด้านหน้า 6 จุด และด้านหลังอีก 6 จุด รวมเป็น 12 จุดนะ แต่ตัวสเกิร์ตตัวนี้นะครับ เราทำการครอบมันเข้าไป ไม่ได้ทำการตัดแต่งอย่างใด ไม่ต้องห่วงเรื่องสีของตัวรถนะครับ โอเค มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ด้านข้างตรงนี้เลยนี่คิ้วซุ้มล้อขนาด 4 นิ้วนะ เป็นลายแบบฟันเฟืองนะครับ สีดำเงานะ ทำให้มันรับกับออฟเซ็ตรถหรือว่าล้อยางที่เปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย ให้มันพอดีกับตัวซุ้มล้อจะได้ไม่มีปัญหาพี่ตำรวจนะครับผม โอเค เรามาดูพระเอกของเราดีกว่า นี่คือพระเอกของเราครับที่มาของคำว่าวัยรุ่นดูไบหรือวัยรุ่นสุลต่าน หรือเศรษฐีสุลต่านยังไงอย่างนั้นคือตัวนี้นั่นเองนะครับ คันนี้ครับทำการโหลดลง 2 นิ้วนะ เปลี่ยนใหม่หมดโช้คทุกอย่าง Profender เป็น 2.5 OEM นะแต่ก่อนจะไปถึงช่วงนั้นเนี่ยผมพาดูก่อนเลยครับคันนี้ครับเป็นเบรก Panamera นี่เบรก Brembo นั่นเองเบรก Panamera คืออะไรครับ Panamera เนี่ยก็คืออยู่ในรถของ Porsche หรือรถของรถ Porsche นั่นเองนะอยู่ที่ลูกค้าเรียกแล้วกันว่าจะเป็น Porsche หรือ Porsche นะอ่ะคันนี้ครับเป็นเบรกที่มาจากของเขาเลยเราทำการเอามา custom ครับให้เข้ากับตัวรถของ Everest แบบนี้นะตัวนี้ครับจานเบรกเขาตัว pot เนี้ยเขาจะอยู่ที่6 pot นะแล้วก็ตัวคาลิเปอร์นี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ทุกอย่างทำสีได้ตามต้องการเลยคันนี้ครับพี่ชัยเลือกเป็นสีเขียวมะนาวหล่อๆแบบนี้เลยเข้าสีกับตัวรถนะครับส่วนจานเบรกครับอยู่ที่405มิลลิเมตรนะครับผมนี่ใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็นี่ครับก้านแม็กครับเป็นของ Lenso นะตัวเนี้ยรับประกันโครงสร้างให้ถึง10 ปีเต็มกันเลยทีเดียวนะยางครับเป็นยางโตโยต้านะซีรีส์เขาอยู่ที่ 275/55 R20 นั่นเองนะครับ275คืออะไรครับ275คือที่สัมผัสกับพื้นถนนนะไอตัว ลายยาง RT แบบนี้ส่วน55ก็คือเปอร์เซ็นต์ของแก้มยางนะครับ ส่วน R20 ก็คือตัวรองรับของลายเลนโซ่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะพามาดูหน่อยครับคันนี้ครับเมื่อทำการโหลดลงนะครับหรือทำการยกขึ้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องเปลี่ยนปีกนกปรับองศานะฮะเพื่อลดการกินหน้ายางได้ใช้ยางแพงๆตัวนี้เนี่ยได้นานๆนะแล้วทำการเปลี่ยนโช้คนะฮะเป็น 2.5 OEM ตัวท็อปสุดของ Profender มาให้แล้วนะครับผมนะเปลี่ยนลูกหมากกันโคลง แล้วยังไม่พอเราใส่ sub tank เนี่ยให้ถึง 8 ระดับนะถ้าอยากให้นุ่มนวลสุดเราปรับไปที่1นะแต่ถ้าอยากขับแบบแข็งกระด้างหน่อยปรับไปที่8นะตอนนี้ครับผมปรับไปประมาณที่4นะให้ลูกค้าขับแบบกลางๆตามสไตล์เลยนะครับผมโอเคเป็นไงครับนี่ คือสีภายนอก เราทำการ wrap สีทั้งคันใหม่หมดนะครับทำการ wrap สีทั้งคันใหม่หมดเป็นสีเทาแลมโบนั่นเองนะหรือสีเทาแรปเตอร์นะครับอย่างใดอย่างนั้นนั่นเองนะครับคันนี้ครับเราทำการติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะเป็นฟิล์มเซรามิกนะพี่ชัยเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมโอเคลักษณะแบบนี้เลยนะเราหลังคามาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะแล้วก็เบ้ามือจับก็ติดให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคก่อนที่จะพาไปชมด้านในนะครับผมนี่ผมพาชมด้านข้างหลังนิดนึงนะคันนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนเบรกเหมือนกัน เป็นเบรก Panamera หรือเบรก Brembo เนี่ย 20Z เนี่ยอยู่ที่4 pot นะด้านหน้า6 pot ด้านหลังเป็น4 pot นะครับผมจานเบรกครับเขาจะเล็กลงกว่าข้างหน้านิดนึงนะอยู่ที่380มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็เห็นนี่ไหมนี่เป็นเขาเรียกว่าปั๊มเบรกไฟฟ้านั่นเองนะผมพูดอย่างนี้ครับ ผมแต่งรถมาเยอะนะครับผมแต่งรถแนวสุลต่านแนวแบบนี้มาเยอะครับถามว่าเคยมีปัญหาไหมเคยมีครับ พูดแบบตรงไปตรงมาตรงนี้เลยนะครับแต่ผมเจอปัญหามาเขาเรียกว่าปัญหามาเป็น10 เคสแล้วนะฮะก็พูดแบบตรงไปตรงมาครับผมทำให้ปัญหาตอนนี้เป็นศูนย์ได้แล้วนะฮะ ออกรถจากผมเนี่ยมั่นใจได้เลยนะหรือโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ของเราเนี่ยมั่นใจได้เลยนะและยิ่งกับเซลล์ผมเนี่ยที่แต่งรถแบบแนวนี้บ่อยๆนะครับมั่นใจมาเถอะนะครับพร้อมรับประกันครับมีปัญหาอะไรครับ24 ชั่วโมงนะครับผมโอเคต่อมาครับนี่เลยนะครับเป็นยางเดียวกัน 275/55 R20 เช่นเดียวกันหน้าเท่าไหนหลังก็ต้องเท่านั้นนะครับโอเค ดูภายหลังดูภายนอก สุดท้ายไม่ท้ายสุดบ้างครับนี่ครับเป็นไฟ LED นะฮะนี่ไฟ LED มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับมีไฟเบรกในตัวด้วยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราทำไฟเบรกเขียน Everest เพิ่มมานะเป็นยังไงนี่ดูเลยนะฮะเดี๋ยวผมเหยียบเบรกให้ดูตอนนี้เลยนะฮะโอเคมันจะมีลักษณะขึ้นไฟลักษณะนี้เลยครับ เป็นไงโอ้โห นะฮะตรงนี้ครับพี่ชัยครับได้ทำการ ขอแต่งเพิ่มนะแต่งเพิ่มเป็นไฟเอเวอเรสต์แบบนี้เลยคาดยาวออกมานะส่องสว่างตาแตกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวสำหรับด้านหลังนะครับนี่นะครับข้างหลังเขียน Everest Wildtrak นะครับแล้วก็ 4x4 ด้วยสุดท้ายไม่ท้ายสุดครับสเกิร์ตด้านหลังครับเป็นท่อคู่ Infinity ทรงของ Victor แบบนี้เลยนี่สี เขาเรียกว่าสีโครเมียมนะเงาตาแตกแบบนี้เลยนะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนิดหนึ่งครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเริ่มจากกุญแจนี้นะฮะ กุญแจนี้นะครับเวลาที่เราทำการปลดล็อกนะครับเราสามารถปลดล็อกผ่านกุญแจได้เลยปึ๊บหรือว่าจะล็อกรถก็ผ่านกุญแจได้เลยนะครับ เวลาเปิดไอตัวด้านหลังครับกด2ที ฝากระโปรงด้านหลังก็จะขึ้นมาแบบนั้นนะครับนี่นะฮะกด2ครั้งมันก็จะลงมาสมมุตินะครับว่าเราใช้กุญแจนะเราไม่เอากุญแจออกมาเราสามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้เลยนะปึ๊บเข้าไปแล้วเปิดมาเห็นไหมฮะ ตัวหัวกระจกมันก็จะพับออกมาให้ด้วยแต่เวลาเราปิดไปปุ๊บเอานิ้วสัมผัสปุ๊บ ปลายนิ้วสัมผัสเห็นไหมนี่เลยมันก็จะพับหัวกระจกให้นะมีกล้อง360องศา รอบคันให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมสาธิตนิดนึงตรงนี้เนี่ยเคยมีเหตุการณ์ครับที่ออกข่าวออกกันเนาะที่ มีผู้หญิงขับรถมาเพียงลำพังแล้วก็มีโจรเนี่ยแอบอยู่และทีนี้เนี่ยมันแอบมาจี้นะครับจี้คอของผู้โดยสารได้เลยนะฮะก็คือผมจะมีฟังก์ชันนี้ครับเป็นกิมมิกนะอันนะครับที่ให้พี่ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นนะโดยทำการปลดล็อกก่อนปุ๊บนะฮะปลดล็อกปุ๊บแล้วเราทำการล็อกรถฮะกดปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถพร้อมกันปุ๊บ นี่ เห็นนะมันจะขึ้นไฟ2ครั้งแบบนี้นะครับผมพอขึ้นไฟ2ครั้งแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราล็อกรถก่อน ล็อกรถปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปิดประตูด้านหลังไม่ได้แหละแบบนี้นะครับ เห็นนะ แต่เวลาเราขึ้นไปบนรถนะครับเราสามารถขึ้นไปได้ทั้งที่สมมติมีคนแอบอยู่ด้านหลังนะเห็นนะมันก็เปิดไม่ได้นี่คือฟังก์ชันที่มีนะสำหรับตัว Everest หรือว่า รุ่น Ranger ต่างๆก็สามารถทำได้นะครับอ่ะวิธีปลดล็อกก็เหมือนเดิมกดค้างนะฮะกดค้างแล้วก็ให้ไฟขึ้น2ครั้งแบบนี้อ่ะมันก็กลับมาเปิดได้แล้วปุ๊บ ชึบไงโอ้โหฟังก์ชันนี้จัดเต็มมากๆนะเพื่อความปลอดภัยนะฟังก์ชันนี้ใช้เผื่อใช้ไว้นะเวลาเราไปไหนคนเดียวนะครับโอเคผมพาชมข้างในหน่อยนะครับว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ วิธีสตาร์ทรถครับสำหรับเครื่องนี้ครับเอากุญแจครับไว้ในรถตรงไหนก็ได้นะครับนี่เหยียบเบรกเลยฮะ มันจะขึ้น push start แบบนี้เฟิบ อ่ะเริ่มจากพวงมาลัยก่อนดีกว่านี่ ผมใช้นิ้วเดียวเลยเนี่ยนะนี่ นิ้วเดียวนะฮะหมุนแบบนี้ได้เลย ชบ แปลว่าอะไรครับผู้หญิงก็ขับได้สำหรับคันนี้ผู้ชายขับดีนะฮะหมุนได้แบบนี้สบายมากนะเวลาเราไปถอยจอดหรือว่ากำลังจะเข้าซองหรือเราจะ ยูเทิร์นแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหมุนพวงมาลัยได้ง่ายๆเลยนะองศามันก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับต่อมาครับนี่ก็เป็นเรื่องของนะครับระบบไฟทุกอย่างสามารถปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นพวงมาลัย ฟังชันด้วยก็จะมี Adaptive Cruise Control นะครับผมสามารถเว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้เลยนะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันกดบวกกดลบหรือว่า limit นะครับ limit เพื่อไม่ให้ความเร็วเนี่ยเกินตามที่เราได้ตั้งทำการตั้งไว้นั่นเองนะครับ Adaptive Cruise Control ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนี่คือฟังก์ชันที่เขามีสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ นี่เป็นโหมดที่เราสามารถปรับได้ถึง6โหมดด้วยกันนะมีโหมดปกติเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ครับเวลาหมุนนะนี่เวลาหมุนปุ๊บหมุนไปปุ๊บเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนสถานะโหมดต่างๆให้เองนั่นเองนะครับดูเลยนะครับก็จะมีโหมดอะไรบ้างครับจึ๊บโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมด ลากพ่วงนะครับแล้วก็โหมดถนนการถนนลื่นหรือเวลาฝนตกนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีโหมดโคลนร่องให้ด้วยนะมันก็จะเปลี่ยนเป็นขับ4ให้เองโดยออโต้นั่นเองปรับเป็น4 High ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะปรับกลับมาได้เลยนะครับ โอเคแบบนี้เลยนะตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชันง่ายๆจะมี2 High 4 High แล้วก็ 4 Low นั่นเองนะสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับส่วนเกียร์นะครับเกียร์เป็นแบบ e-shifter ให้เรียบร้อยนะข้อดีของเขาครับนี่นะ ผมจะสาธิตนิดนึงนะสมมุติเนี่ยอยู่โหมดที่โหมด D แบบนี้เนี่ยแล้วเราดันลืมเข้าโหมด P เราเปิดประตูไปปุ๊บแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะ เกียร์ e-shifter เนี่ยมันก็จะมาโหมด P ให้ออโต้แบบนี้เลยนะเพื่อรักษาความปลอดภัยให้สำหรับตัวเรานั่นเองนะครับโอ้โหแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับเป็นจอขนาด 12 นิ้วนะสามารถเชื่อมต่อ Apple Android Auto ได้เลยนะครับผมปรับแอร์ทุกอย่างอิสระซ้ายขวานะครับหมุนได้เลยตามใจชอบนะชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะนี่ไฟนะครับ มีไฟทุกอย่างเปิดได้มีใส่แว่นด้วยโอ้อย่างจ้าบนะที่สำคัญตอนนี้ครับเป็น สรุปก็สามารถที่จะเลื่อนได้ เลื่อนได้เลยนะแบบออโต้ปุ๊บมันก็จะเปิดให้แบบนี้เลยนะครับ โอ้อย่างจ้าบนะพอ ปิดก็กดมาแค่ปุ่มเดียวนะมันก็จะปิดให้หรือจะให้อยู่ตรงไหนก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับโอเคก็หมุน ปรับมาได้แบบนี้เลยนะส่วนเบาะครับเป็นเบาะแบบไฟฟ้าคู่นะเป็นแบบไฟฟ้าคู่แล้วก็ถุงลมนะครับให้มาถึง7จุดนะให้มาถึง7จุดเลยจุดที่7ก็คืออะไรก็ตัวที่นี่นะฮะไม่เข่าของเราเนี่ยไปโดนกับ ตัวกระแทกตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เบาะเป็นแบบไฟฟ้าให้คู่หน้านะครับผมนี่มีที่ซ่อนเงินเมียด้วยนะฮะ โอเคยังไม่พอเห็นไหมฮะมีไฟ ambient light ด้วยนะสีฟ้าๆแบบนี้นะครับจะปรับอะไรครับสามารถปรับได้หมดเลยนะครับนี่โอ้อย่างจ้าบครับ แล้วก็แก้วกันน้ำนะฮะใส่แก้วเยติใส่อะไรใส่บงใส่เบียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ <laughs> โอเคเป็นไงครับนี่คือภายในนะโอเคครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับลูกค้าท่านไหนครับสนใจอยากออกรถแบบนี้แนวทรงสุลต่านแนววัยรุ่นดูไบครับสามารถโทรมาปรึกษาผมได้ที่เบอร์ 061-484-922 นะผมไอซ์ภาณุฮะโนหนึ่งเกษตรนวมินทร์ครับยินดีให้คำปรึกษาทุกรูปแบบนะอยากแต่งทรงไหนทรงแบบนี้ทรงวัยรุ่นดูไบหรือจะทำการยกสูงจะแต่งแบบไหนคุยกับผมได้นะผมไอซ์ภาณุครับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ